นี่คืออีกหนึ่งสภาพที่หลังจากเหน็ดเหนื่อยมาเมื่อวานนี้นะคะทุกคน ตื่นแต่เช้า นอนประมาณตี 3ใช่ไหม แล้วก็กลับมาอีกก็ตอนดึกอีกโอ้แม่เจ้า ร่างกายเรานี่มันก็แทบจะขาดร้อนๆเลยทุกคน <laughs> หายใจแทบไม่ทัน แต่ทำงานมันก็สนุกนะทุกคนนะ มีงานเสริมมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง แต่เมื่อวานทำงานในโรงงานเนี่ยหัวใจจะวายให้ได้ โอ้เหนื่อยสุดๆ แต่ก็ยังว่าแหละเป็นลูกน้องเขาเราไม่ใช่นายเขานะคะ เราก็ต้องทำไปเพื่ออะไรล่ะ เพื่อปากและท้อง นี่แหละค่ะ สิ่งที่ เราไปอยู่ไหนเราก็ต้อง หัดทำเนาะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเหมือนกันนะคะ มีฐานะเท่าเทียมกันไม่มีหรอกทุกคน มีทั้งรวยทั้งจนแล้วก็มีแค่พออยู่พอกิน เราก็ต้องทำไปนั่นแหละ ผลตอบรับที่ดีก็คือว่าทำให้เรามีอะไรกิน แต่ละวันไปประทังชีวิตนะคะ โอ้ยพูดมาแล้วก็เหนื่อยสุดๆ แต่ว่า ทำไปทุกคน นี่ก็ยังเพลียๆอยู่เลยนะคะ ทำคลิปออกมาแต่ละคลิปเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนาะบางทีเนี่ยก็อยากจะให้รู้ว่า ชีวิตของแต่ละคนนะมาอยู่ตรงนี้มันไม่เหมือนกันแล้วเวลาเราใช้เวลา 24 ชั่วโมงเนี่ย ภายใน1วันเราทำอะไรได้บ้าง บางครั้งเราก็อยากจะอธิบายว่าเออ24 ชั่วโมงมันไม่พอ ขอเพิ่มได้ไหม <laughs> ขอเวลานอนเพิ่มได้ไหม อะไรทำนองเนี้ย เนี่ยต้องรีบตื่นนะคะ เดี๋ยวจะต้องได้เข้าสวนทุกคน ต้นไม้ใบหญ้าเขาก็รอเราอยู่นะ แล้วก็สาวสว่างต้องมี เวลาให้กับ ต้นไม้นิดนึงเพราะว่า ปลูกมะเขือเปราะนะคะ รอดูอยู่ว่ามันจะเป็นยังไง จะได้กินกับเขาไหมเพราะว่าอากาศมาร้อนมาร้อนช่วงนี้นิดเดียวเอง แล้วทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเย็นไหมหรือยังไงก็ต้องรอดู คุณชายก็เดินไปเดินมา กว่าจะกลับถึงบ้านได้เมื่อคืนนี้ก็รอเข้าไปเกือบ5 ทุ่ม แต่ก็โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจ พี่ๆเพื่อนๆที่นำมามอบให้กัน จะเป็นข้างในประเทศ บ้านเราหรือว่าเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ ทุกๆที่เลยนะคะ เป็นกำลังใจอย่างดีมากๆเลย ช่วยสนับสนุนสาวสว่างให้มาอยู่จุดนี้เนาะมานั่งเล่าเรื่อง นอนเล่าแล้วตอนนี้ทุกคนขอโทษจริงๆ มันไม่ไหวมันเพลีย แต่ว่าด้วยความที่ว่า เหนื่อยเหนื่อยยังไงก็คิดถึงเนาะ นี่แหละค่ะ โอเค เดี๋ยวสาวสว่างต้องผลักตัวเองตื่นแล้วก็รีบไปจัดการกับตัวเองก่อน หากาฟงกาแฟแล้วก็หาอาหารเช้ากินกันก่อนกับคุณชาย เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ลุยงานต่อค่ะทุกคน พืชผักสวนครัวก็รอเราอยู่ ตอนนี้ดีใจมากๆเลย พริกเพิกอะไรก็ได้ผลิตผลพอสมควรนะคะ เราก็ได้กินอยู่ตรงนี้แหละ อาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้าง เราจะใช้ชีวิตแบบว่าหรูหราหมาเห่ามันก็ไม่ได้ทุกคน เพราะว่าถือว่าเงินเดือนของเรามันก็ยังอยู่ขั้นต่ำอยู่เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำกำลังใจให้กับตัวเองให้ดีที่สุด ต่อยืดออกไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยแหละ สองคนนะคะที่เราอยู่ด้วยกันมานี่ก็พลังเติมพลังละค่ะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ